กราบนมัสการพระคุณเจ้า
เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน
พวกเราจากโรงเรียนวัดแสงสรรค์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขต 2
ขอนำเสนอโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง
จิตสาธารณะเป็นคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของคนไทย และควรมีในพลเมืองและพลโลกทุกคน จิตสาธารณะจึงเป็นตัวบ่งชี้นะคะ ที่จะทำให้ทุกคนเป็นมนุษย์ที่มีคุณภาพ และเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ค่ะ ซึ่งสอดคล้องกับพระบรมราโชวาทของในหลวงรัชกาลที่ 10 ในเรื่องของจิตสาธารณะ ที่มีการมุ่งเน้นไปในการพัฒนาจิตสาธารณะต่างๆ ให้ถึงในคนไทยทุกคนในสังคมนี้ค่ะ ดังนั้นนะคะ คณะผู้จัดทำจึงได้ร่วมกันสร้างกิจกรรม ที่ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และส่งเสริมให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนดียิ่งขึ้น โดยใช้ระบบ Line OA รวมถึงยังมีการให้คำปรึกษาจากคุณครูและบุคลากรในโรงเรียน ที่ทำให้โครงงาน คู่หูบัดดี้สร้างการดีที่ช่วยน้องมีประสิทธิผลมากขึ้นค่ะ
เรามีวิธีการดำเนินงานแบบ PDCA P Plan ประชุมระดมหาสมองกลุ่ม ศึกษาค้นคว้าหาสภาพปัญหา ประชุมวางแผนการดำเนินงานพัฒนาโครง D ดูขั้นเตรียมการ การศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับการทำระบบ การออกแบบและวิธีการจัดทำระบบ การแบ่งหน้าที่และมีการความรับผิดชอบในการจัดทำระบบ ขั้นตอนการใช้ระบบ การเผยแพร่ระบบ การประชาสัมพันธ์ผู้เข้าร่วมกิจกรรม การทดลองวิธีการใช้ การออกแบบการดำเนินงาน ขั้นตอนการดำเนินงานการกิจกรรม รับสมัครนักเรียนเข้ากิจกรรมผ่านระบบ Line OA จัดกิจกรรมช่วงเวลาพักกลางวันและหลังเลิกเรียน ทำแบบประเมินผลแบบพึงพอใจ การรวบรวมข้อมูลการพัฒนากิจกรรมค่ะ
เช็คการตรวจสอบ จัดทำเครื่องมือประเมินผลกิจกรรม จากนั้นดำเนินการประเมินผลตามขั้นตอน A Act การปรับปรุงแก้ไข วิเคราะห์ประเมินคุณภาพของระบบ Line Official Account จากนั้นปรับปรุงคุณภาพของระบบ และจัดทำรายงานฉบับสมบูรณ์ อุปสรรคความผิดพลาด การป้อนข้อมูลในระบบ Line Official Account เกิดข้อผิดพลาดในบางจุด คณะผู้จัดทำยังไม่มีความรู้มากพอเกี่ยวกับระบบ การแก้ปัญหา การป้อนข้อมูลในระบบ Line Official Account เป็นต้องอาศัยความรอบคอบในการป้อนข้อมูล โดยคณะผู้จัดทำตรวจสอบก่อนการประมวลผลค่ะ
เรียนกลุ่ม SS สร้างการดีช่วยพี่น้อง มีการพัฒนากระบวนการจิตอาสาเพื่อช่วยเหลือนักเรียนที่มีผลการเรียนไม่ผ่านได้แก่0 รมส พบว่ากลุ่ม SS สร้างการดีช่วยพี่น้อง มีทักษะการทำงานที่ทำเพื่อนักเรียนโรงเรียนวัดแสงสรรค์มีจิตอาสา มีความตั้งใจในการทำงาน โดยสละเวลาว่างมาดูแลระบบ Line OA การใช้เทคโนโลยีในการพัฒนาการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมของนักเรียนโรงเรียนวัดแสงสรรค์ให้เป็นผู้ที่มีความรู้คู่คุณธรรมมาเรียนอย่างมีความสุข โดยใช้ระบบ Line OA พบว่านักเรียนที่เข้าร่วมโครงงาน มีทักษะในการใช้เทคโนโลยีที่ดีขึ้น เพื่อสร้างกัลยาณมิตรที่ดีในการพัฒนาความรู้คู่คุณธรรม การดำเนินงานนี้ พบว่าทุกคนที่เข้าร่วมกิจกรรม มีความรู้คู่คุณธรรม มีความรับผิดชอบ มีความกระตือรือร้น กล้าแสดงออกในทางที่ดี โดยมีต้นแบบมาจากกลุ่ม SS สร้างการดีช่วยพี่น้อง เพื่อปลูกฝังจิตสำนึกความรับผิดชอบของนักเรียน และพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เป็นการปลูกฝังจิตสำนึกความรับผิดชอบ และพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้ดีขึ้น พบว่านักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์สูงขึ้น และส่งผลให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น
จากปัญหาที่นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม การมีจิตอาสา มีความกล้าแสดงออก และความรับผิดชอบที่ลดลง กลุ่มของเรามีทางแก้ไขโดยการรวมกลุ่มการใช้ระบบ Line Official Account และนำหลักธรรมมาใช้ดังนี้ค่ะ 1. อิทธิบาท 4 ฉันทะ หมายถึงความพึงพอใจในการจัดทำโครงงานให้มีความน่าเชื่อถือ วิริยะ หมายถึงความเพียรพยายาม มีความมุ่งมั่นในการทำงาน จิตตะ หมายถึงความเอาใจใส่ วิมังสา หมายถึงการพิจารณาไตร่ตรองค่ะ 2. สังคหวัตถุ 4 ทาน หมายถึงการให้ความเสียสละ ปิยวาจา หมายถึงการพูดที่นำไปสู่สิ่งที่ดี อัตถจริยา หมายถึงคณะผู้จัดทำประพฤติตนให้เป็นประโยชน์แก่ตนเองและผู้อื่นโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน สมานัตตา หมายถึงความสม่ำเสมอค่ะ
บทสรุปและข้อเสนอแนะ สรุปผลการดำเนินงาน นักเรียนที่มีปัญหาผลการเรียนศูนย์รมสให้ปัญหานี้ลดลง โดยใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการขับเคลื่อน เพราะระบบ Line Official Account สามารถเข้าถึงได้ง่าย สะดวก ไม่ยุ่งยาก และพัฒนาผลสัมฤทธิ์ให้มีปัญหานี้ลดลง
พระราชดำรัสทรงบอกว่าสังคมดำรงอยู่ได้ด้วยการกระทำประโยชน์เกื้อกูลกัน จึงควรประพฤติปฏิบัติตนให้เป็นประโยชน์แก่สังคมค่ะ